สวัสดีค่ะตาเบนค่ะ
หวัดดีบ่
สวัสดีค่ะ
เออ
ค่ะสวัสดีค่ะตาเบนค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะตะเบนค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็ได้เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันของตาเบนค่ะท่านผู้ชม มาก็มาบังเอิญพ้อคุณตาค่ะ คุณตาเพิ่นก็นั่งเล่นอยู่บ้านนี่แหละค่ะท่านผู้ชมก็เลยได้เข้ามาถามข่าวถามคราวตาเนาะค่ะก็ได้ยินว่าคุณตานี่เพิ่นฝันค่ะฝันเห็นเมียเก่าเพิ่นว่าเมียเก่าเพิ่นนี่เสียชีวิตไปแล้วค่ะท่านผู้ชม คุณตานี่สิฝันเห็นเมียเก่าจั่งใด ก็ ให้คุณตานี่เว้าให้ฟังเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ คุณตาฝันว่าจั่งใดคะคุณตา
ก็ฝันว่าเรามาหานี่ ก็สิว่าจังได๋ล่ะก็เท่านั้น
เลามาหาอยู่เรือน
มาหาก็ทำว่าคือฮอด
อ๋อ
แล้วก็บอกว่าคือหอดตาบ่
อ่า
อืม
มาหาอยู่เรือนบ่คะคุณตา
หาอยู่เฮือน
มาหาอยู่เรือน
เฮือน รักเสียย่างโลกมาเลย
อืม
ว่าแม่นเขาแม่นผู้ละคนก็ว่าย้านพี่หรอก
มาเสียยางมาเลย
เจ้าของเฮือนบ่ย้าน
ย่างโยงๆมานี่
บ่คุณตายางยงยงมาเลย
ทั้งคอนนี่ ถ้าเท็จจริงนี่ว่าเป็นตัวจริงก็ครับ
นอนแล้วแม่นบ่ฝันขับไข่ขับข่าบ่ตัวนี้
บ่แม่นนอน ฝันได้ คือเห็นเอาโลดนะ
ย่างมาอีหลี
เออ
ย่างมาโยงๆให้เห็นโตอีหลีเลย
เออเห็นตัวเลย
โอ้
ฟันแน่บ่ฟันแน่
คันแม่นฝันก็จังหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าฝันเห็นมันฝันดูได้หรอก
ค่ะ
แต่ว่าเห็นโตนี่ เห็นยางมาโลด
คือความหมายของคุณตาก็คิดว่าคุณยายนี่บ่ทันได้ไปไสเนาะค่ะ ก็อยู่วนเวียนก็อยู่นำเรือนนี่เนาะ
ก็สิเป็นจังซั่นโอ้ก็เขาก็เฮ็ดบุญนำได้ได้ล่ะ
อ๋อ
แต่ก็เฮ็ดบุญนำล่ะเนาะค่ะ
เพิ่นเสียชีวิตได้จักปีแล้วคะคุณตา
เออ แล้วก็
เพิ่นเสียได้จักปีแล้ว
สาม
3 ปี
ค่ะ
แต่ว่าในความรู้สึกของคุณตาก็คือเพิ่นบ่ทันได้ไปไสก็ยังเห็นอยู่นำเรือนนำซานอยู่
ก็จังซั่นแหละ
อืม
ทุนอุ่นบ่คือ
นะ
ทุนบ่อุ่นบ่
คิดย้านบ่ค่ะ
อยู่ คือย่านบ่จังนะ
อุ่นจังไหน
ย้านบ่คะคุณตา
โอ้ยบ่เคยย้าน
อ๋อ
อยาก
ย้านอยากให้เห็น
อยากให้เห็นบ่
เออ
อยากเห็น
เออ
อืมตาอยากเห็น
ผีข้อยบ่เคยย้านจักเทื่อดอก
ค่ะ
ค่ะ
อยากเห็นก็ได้เห็นเนาะค่ะคุณตา คุณยายเพิ่นก็มาให้เห็น
เออ เดี๋ยวมานอนนำก็มา
โอ
ลูกหลาน้ลูกหลานเห็นบ่คุณตา
เขา บ่เห็นดอก
มานอนนำก็มา
ก็เลย
สิมาชวนพ่อใหญ่ไปอยู่นำบ่จักเนาะ
จักแหล้ว
บ่ทันไปดอก
ก็บ่ขึ้นฮอดแหล้วจะมาหาก็ว่าเท่านั้นถามเพิ่น
อื
อืม
ค่ะ
ม
เพิ่นว่าเพิ่นคิดฮอดจั่งมาหา
เออ
โตว่ามานอนนำนี่บ่ได้ฝันแม่นบ่ตา
บ่
อืม
ก็คืออยู่นำกันคือแต่กี้นี่บ่คะ
มันก็เหมือนว่าคนอยู่นำกันน่ะนะหัวขึ้นไหวหาเท่านี้มา หาตัวนี่
อืม
เพิ่นคิดฮอดคุณตาเนาะ
ก็ย่างก็จะ ย่างโยงๆมาดอก
คิดฮอดบ่คุณตา
มาก็ โอ้ยก็ธรรมดาเนาะ
ค่ะ คิดฮอดจนบ่ว่าหนีไปเกิดไปค้านจนบ่บอกบ่ค่ะ
ก็บ่ได้ว่า
ในใจคุณตาน่ะ
บ่ได้ว่าให้อยากให้มาหาบ่
ค่ะ
อ๋อ
ก็เลยบ่บอกให้ไปผุดไปเกิดเนาะ คันมาหาก็ดี
ก็ว่าอยู่ก็ว่าไป ทำบุญไปนำเดี๋ยวไปจั่งใดคือบ่ได้ไปหาเกิดหาขานว่าอยู่
อืม
ค่ะ
มันก็บ่ปากได้เนาะของผี
ค่ะ
ค่ะ
บ่ปากเลยมานอนเคียงข้างก็บ่ปากเลย
บ่ได้มานอนเรือนข้างเทื่อ
มีแต่ย่างบ่
เออ
ย่างนำเรือน
มีแต่มา
อย่างเป็นโตมาให้เห็น
มา มาก็มาโตเราก็คักนะว่ามา
อืม
อย่าง ของเราคนอ้วนเนาะ
ค่ะ
อย่างของโกของโกมา ว่า
เพิ่นก็ใส่เสื้อใส่ผ้าธรรมดานี่
ฮะ
เพิ่นใส่เสื้อผ้าธรรมดาเฮานี่เด้เนาะ
ใส่ธรรมดานี่ใส่ ตัวเราเคยใส่
อ๋อใส่ตัวเราเคยใส่ อายุคุณยายจักปีคะคุณตา
ได้ 73ปี
ตอนเพิ่นสิเสีย 73
อืม
73
เห็นอยู่เรือนนี่เห็นเป็นประจำเลย
อือฮึ
ลางเทื่อก็ย่างโย่งๆมาเลยเนาะตาเนาะ
อืม
เหมือนยังมีชีวิตอยู่อยู่
มันแท้ก็มา เขาบ่เคยบ่ย้านเราเลยล่ะแฮ่งอยากให้มา
อื ม ค่ะ
ยังอยากเห็นเนาะคุณตาเนาะ
เออ
บาดนี้ในความฝันนั่น ฝันเห็นนั่นว่าคิดฮอดตาแรงว่าซั่น
เออ
อืม ตาว่าจั่งใดในความฝันตา
คิดฮอดก็มาหาตัวพุ่น มาก็มาตัวว่า
อืม อายุของคุณยายนี่73ปีอายุของคุณตาจักปีตา
87
บาดนี้ฝันเห็นนี่ฝันเห็นมาหาแต่อยู่เรือนเป็นประจำเลยบ่แน่เดะบ้านเลขที่เนาะคุณตาเนาะบ้านเลขที่คุณตานี่เท่าใดน้อค่ะ
20
บ้านเลขที่20ค่ะท่านผู้ชมโอ้ยเป็นเลขที่สวยแรงเนาะตาเนาะ บ่ได้เว้าบ่ได้หยังมีแต่เพิ่นว่าคิดฮอดซื่อๆตาก็เลยว่าคิดฮอดก็มา
เออ
ก็แค่นั้นเลยบ่ตา
ฮะ
ก็เว้าแค่นั้นเลย
ก็แค่นั้นแหละก็มาก็
อืม
เทื่อหนึ่งนี่มันบ่คือเรานะ
เป็นจั่งใดตา
ย่าง ย่างกาย อัน นั้นมา ห่วยบ่แม่นผู้นั้นดอกบ่แม่นเมียข้อยดอกนี่วะ
อืม
มาหับหายหนีเลย
ก็แปลว่าผีตัวอื่นเนาะ
เออ
หายโตหนี้เลย ในแบบตา
ฮะ
หายโตแบบบ่เห็นเลย
เออแบบบ่เห็นเลย
หายแวบเลย
ตาท้วงว่าบ่แม่นเมียนี่ก็คือเสียไปเลยแม่นบ่คะ
เออ ก็เลยเสียไปเลย
อืม
อ๋อแต่ว่าคุณยายถ้ามาให้เห็นก็คือให้เห็นอยู่จั่งซั้น ย่างหลบไปหลบมาวนเวียนอยู่กับคุณตาแม่นบ่คะ
อืม อา
ค่ะท่าน
บานลักษณะบ่อ้วนบ่หยังคือเมียแม่นบ่ค่ะจังว่าบ่แม่นเมีย
อืม
อืม
จังว่าผิดสังเกตแม่นบ่
ลักษณะนี่บ่ เราเป็นคนอ้วนนะก็สิว่ามันแม่น
ค่ะ
เทื่อมาหาไม้นี่เนี่ยบ่อ้วนบ่
บ่
อื
แม่น
อ้วน
ม
ค่ะ
ก็เลยว่าบ่แม่นเมีย
บ่แม่น
โอ้แสดงว่าคุณตานี่มักจะเห็นอยู่เป็นประจำเนาะ
โอ้ยก็เห็นอยู่นี่แหล้ว
เห็นอยู่เรื่อยๆพอแต่เสียชีวิตไปนี่เห็นเป็นประจำเลย
อืม
อื
เฮ็ดบุญนำล่ะได้
ม บุญศีลกินทานก็เฮ็ดนำแล้วแต่ว่าเพิ่นก็อาจจะห่วงตาเนาะ
เฮ็ด แม่นบ่เท่านั้น
ค่ะเพิ่นก็เลยมาเที่ยวมาเบิ่งมาส่องอยู่จั่งซั้นเนาะคุณตาเนาะ
อืม มันสิเป็นจั่งซั้นก็บ่จักละ มาก็บ่เคยย้านเราเลยล่ะ
ค่ะ
บ่เคยย้านบ่เคยบอกให้หนี
ค่ะ
บ่
มีแต่บอกให้มาหาเนาะค่ะคุณตาเนาะ
เออ คิดฮอดก็มาหาว่า
ค่ะ
อื
ค่ะ
ม
ข้อยย้านข้อยบ่ย้านเจ้าดอก
อืม
บางคนบ่เคยย้านอิหยังจักเทื่อ
ค่ะ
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 มาผีนี่ แต่ คนใกล้ๆกันตายก็ยังมาหา
โอ้ ขนาดคนที่เสียชีวิตใกล้ๆกันนี่ก็คุณตาก็เห็นอีก
เห็น
อืม
เฒ่าสิวบนนั่น
เห็นพ่อใหญ่วน
ค่ะ
เออ
โอ้
เข้ามา
ค่ะ
มาหาเนี่ย
เว้าง่ายๆคือคุณตานี่สิคล้ายประมาณว่ามีเส้นเนาะ
อืม ค่ะ
แนมเห็น
อืมพ่อใหญ่คุณตา
นี่หยังก็
มีเส้นค่ะ
มีเส้น
มีจิต
เส้นเส้น
แบบว่า
สัมผัส
มีจิตสัมผัสเห็นนั่นเห็นนี่
ค่ะ
มันสิแม่นจั่งซั้น
นะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าเห็นอีหลีแม่นบ่คุณตา
ฮะ
เห็นอีหลีเห็นคักแม่นบ่
ว่าก็เห็นคักนี่เว้ยเนาะ
มีเส้นนี่คือมักสิแนมเห็นแต่ผีแนวที่เขาแนมบ่เห็นนั่นนะคุณตานะ
อืม หมู่บ่เห็นเห็นแต่คุณตาจังซี้นะ
แต่ว่า เสี่ยวตายมันก็มาหาคือกัน
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แน่นอนแล้วค่ะท่านผู้ชม
บ้านนี้คุณตานั่นถามเลขนี่เด้อ
อืม ฮะ
ถามเลขนำเพิ่นเนี่ย
คันเห็นอีกถามเลขแหน่เด้อตาเด้อ
คันเห็นอีกคันเห็นอีกเดี๋ยวสิมาแวะคุณตาใหม่
โอ้ย จักไปสิจักแล้วแน่นอนหลับเนาะ
ค่ะ เพื่อคิดพ้อในความฝัน
เออก็แม่นอยู่เดี๋ยวคันนั้น
ค่ะคันคิดบ่พ้อก็บ่เป็นหยังเนาะคุณตาเนาะ
เพราะว่า
ว่า
คุณตาเพิ่นฝันดูสัมผัสได้บ่ฝันก็เห็นเนาะ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมก็ นี่ก็เป็นเรื่องราวความฝันแล้วก็ปะปนกับเรื่องจริงนำเนาะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าคุณตานี่เพิ่นก็มักสิเห็นผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วบ่ว่าจะเป็นเพื่อนญาติมิตรสหาย
เออ เออ
คันเสียชีวิตไปแล้วเพิ่นก็มักสิแนมเห็นอยู่เป็นประจำค่ะท่านผู้ชม
เห็นดีๆเลย
ก็ ค่ะโอ
เออ้
เนาะคุณตาเนาะก็รอบนี้ก็ฝันเห็นเมียแล้วก็ว่าเห็นเมียนำว่าซั่นท่านผู้ชมก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะสำหรับตัวเลข
เออ
แนวทางความฝันของคุณตาเบนเนาะค่ะเนาะ
แนว
ขอบคุณคุณตาเด้อค่ะที่แบ่งปันแนวทางค่ะขอบคุณค่
อ่าครับครับครับ
ค่ะ
ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
เจริญเจริญ
ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของคุณตาเบนเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะอายุเมียของคุณตานี่73ปีอายุของคุณตานี่87ปีบ้านเลขที่20ค่ะท่านผู้ชมประจำงวดวันที่1พฤศจิกายนค่ะ2566เนาะค่ะเนาะ ฝันเห็นเมียที่ตายไปแล้ว มาหาค่ะท่านผู้ชมบอกว่าคิดฮอดเนาะค่ะเนาะแล้วก็คุณตานี่เพิ่นก็มักจะเห็นเมียเพิ่นอยู่เป็นประจำคุณตาเพิ่นว่าลางเทื่อก็ย่างมาหาเลยเพิ่นว่า ก็ ให้ท่านผู้ชมทางบ้านใช้ดุลพินิจพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะสำหรับตัวเลขแล้วก็แนวทางเรื่องราวความฝันหรือว่าเรื่องบอกเล่าบอกกล่าวของคุณตาเนาะค่ะเนาะคุณตาเพิ่นเว้าให้ฟังว่าบางครั้งก็เห็นอีหลีค่ะเห็นจริงๆเลยค่ะท่านผู้ชมเห็นเมียเพิ่นที่ตายไปแล้วยังมาวนเวียนอยู่นำเรือนนำซานเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคๆหมานๆกับตัวเลข ของคุณตาเบนเนาะค่ะท่านผู้ชมอายุของเมียเพิ่น73ปีค่ะอายุของคุณตาเอง87ปีเนาะค่ะเนาะ บ้านเลขที่นี่20ค่ะท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคๆหมานๆเด้อค่ะกับตัวเลขของคุณตาเบนเนาะค่ะเนาะขอบคุณท่านผู้ชมที่กดเข้ามาเบิ่งค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเนาะ ถ้ายังบ่กดติดตามก็ฝากช่องจ่าป้อนำแน่เด้อค่ะท่านผู้ชมกดติดตามเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขและก็แนวทางดีๆเนาะค่ะเนาะขอบคุณท่านผู้ชมที่กดติดตามให้เนาะค่ะเนาะสุดท้ายนี้ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านมีแต่ความสุขความเจริญค่ะคิดหวังสิ่งใดก็สมความปรารถนาทุกอย่างค่ะถูกเลขรวยๆกันทุกคนเนาะค่ะเนาะโชคดีกับตัวเลขของคุณตาเบนเนาะค่ะเนาะ738720ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ